ตอนที่สามร้อยยี่สิบห้า กระหน่ำซื้อของแบรนด์ เงิน หกหมื่น หยวนใส่ในถุงสะดวกซื้อเต็มไปเพียงสองถุงครึ่งเท่านั้น แต่เจียงเสี่ยวไปยื่นถุงสะดวกซื้อให้พนักงานสาวไปตั้ง ห้าถึงหก ใบเมื่อเห็นแบบนั้นเธอจึงพูดอย่างเขินอายว่าคุณผู้ชายฉันขอซื้อถุงสะดวกซื้อที่ไม่ได้ใช้จากคุณได้ไหมคะ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะและพูดว่าที่เหลือผมให้คุณก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะ พนักงานสาวดีใจมากจึงพูดว่าคุณคะรู้ไหมว่าถุงสะดวกซื้อพวกนี้หาซื้อได้ที่ไหนบางครั้งมีลูกค้าของเรามาถอนเงินสดในจำนวนที่เยอะมากและถือเงินกลับไปไม่สะดวกนัก ดังนั้นฉันอยากจะเสนอถุงแบบนี้ให้ผู้จัดการสาขาจะซื้อมาสักล็อตหนึ่งจะได้ไว้ใส่เงินให้ลูกค้าที่ต้องการ เจียงเสี่ยวไปได้ยินแบบนั้นยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้นเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าการถอนเงินง่ายๆจะกลายเป็นการสนทนาทางธุรกิจไปได้ ต้องบอกว่าพนักงานสายงานบริการในเมืองใหญ่อย่างเจียงเฉิงนั้นให้บริการดีมากพวกเธอรู้วิธีการบริการที่ยอดเยี่ยมและคำนึงถึงลูกค้าเสมอ ผมเป็นผู้ผลิตถุงสะดวกซื้อพวกนี้ถ้าธนาคารของคุณต้องการซื้อคุณสามารถโทรติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่พิมพ์อยู่บนถุงได้เลยครับ นอกจากนี้ผมยังสามารถผลิตถุงตามแบบที่พวกคุณต้องการได้เช่นการพิมพ์ชื่อธนาคารและหมายเลขโทรศัพท์ธนาคารลงบนถุงให้ได้อีกด้วย เจียงเสี่ยวไปกล่าว คุณเป็นคนผลิตถุงพวกนี้เองหรือคะพนักงานสาวทั้งดีใจทั้งตกใจงั้นไม่จำเป็นต้องโทรหรอกค่ะรอสักครู่นะคะฉันจะไปคุยกับผู้จัดการสาขาแล้วคุณสามารถพูดคุยกับเขาได้เลยค่ะ โดยไม่รอคำตอบจากเจียงเสี่ยวไปเธอก็ออกจากเคาน์เตอร์พร้อมถุงสะดวกซื้อและไปหาผู้จัดการสาขาทันที เนื่องจากเงินยังไม่ถูกส่งออกจากเคาน์เตอร์ ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรอ ไม่นานหลังจากนั้นพนักงานสาวก็กลับมาพร้อมกับผู้หญิงวัยสี่สิบเศษเธอชี้ไปที่เจียงเสี่ยวไปแล้วพูดว่าผู้จัดการชนีคือคุณเจียงเสี่ยวไปเขาเป็นผู้ผลิตถุงสะดวกซื้อพวกนี้ค่ะ ผู้จัดการไฉยื่นมือออกไปหาเจียงเสี่ยวไปสวัสดีคุณเจียงฉันชื่อไฉมู่ชิงฉันสนใจถุงสะดวกซื้อของคุณรบกวนคุณช่วยมาที่ออฟฟิศของฉันเพื่อพูดคุยเรื่องนี้ได้ไหม เจียงเสี่ยวไปจับมือเธอเบาๆและพยักหน้าเห็นด้วย ไฉมู่ชิงหันไปหาพนักงานสาวแล้วพูดว่ารั่วหลันเดี๋ยวช่วยนำเงินสดที่คุณเจียงถอนไปส่งที่ห้องทำงานของฉันด้วย ค่ะผู้จัดการไฉ ติงรั่วหลันรีบขานรับ ขอบคุณครับ เจียงเสี่ยวไปหันมาขอบคุณติงรั่วหลานและเดินตามไฉมู่ชิงไปที่ห้องทำงานของเธอ หลังจากพูดคุยกันสักพักก็ได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็ว ไฉมู่ชิงไม่ได้สั่งทำถุงสะดวกซื้อมากมายนักเธอสั่งทำหนึ่งแสนใบราคาใบละ สามจุดห้า หลีรวมทั้งหมดเป็นเงินสามร้อยห้าสิบ หยวน อย่างไรก็ตามไฉมู่ชิงกล่าวว่าเมื่อถุงสะดวกซื้อที่เธอสั่งมาถึงเธอจะนำไปใช้ที่สำนักงานใหญ่ธนาคารในเจียงเฉิงหากสำนักงานใหญ่ต้องการสั่งซื้ออีกปริมาณการสั่งซื้อครั้งต่อไปก็จะมากขึ้น นอกจากนี้ไฉมู่ชิงยังกล่าวอีกว่าพ่อของติงรั่วหลานเป็นผู้จัดการร้านหนังสือซินฮัวในเจียงโขเธอจึงขอให้เจียงเสี่ยวไปทิ้งข้อมูลติดต่อของเขาในเจียงเฉิงไว้ เจียงเสี่ยวไปจึงให้หมายเลขโทรศัพท์ของแผนกต้อนรับที่เกสต์เฮาส์หังซานและแจ้งให้เธอทราบว่าเขาจะกลับไปที่ชิงโจวในวันพรุ่งนี้ หลังจากได้ยินสิ่งนี้ไฉมู่ชิงก็ประหลาดใจและพูดว่าคุณเจียงคุณพักอยู่ที่เขตเจียงชางแต่คุณเดินทางมาที่เจียงโขเพื่อถอนเงินได้อย่างไร เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าผมจะไปซื้อของที่ห้างเซ็นทรัลเจียงเฉิงเลยมาถอนเงินมาที่นี่ ไฉมู่ชิงตกใจมากเขามาถอนเงินหกหมื่นหยวนเพื่อไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า โอ้พระเจ้าเขากำลังจะไปซื้ออะไรกัน แน่นอนว่าเธอจะไม่ถามออกไป แม้เธอจะทั้งตกใจและอยากรู้อยากเห็นก็ตาม เจียงเสี่ยวไปออกจากธนาคารด้วยอารมณ์ดีและขับรถกลับไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเจียงเฉิง หลังจากจอดรถแล้วเขาไม่ได้พกเงินทั้งหมดเข้าห้างแต่เอาเงินใส่ในกระเป๋ากางเกงสองปึกก่อนจะยัดถุงเงินไว้ใต้เบาะและเดินเข้าห้างไป เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาเคยเดินสำรวจไปทั่วห้างแล้วคราวนี้เขาจึงตรงไปที่ชั้นสามเพื่อไปซื้อกระเป๋า เพราะที่นี่มีร้านกระเป๋าหรูอยู่เพียงแค่ร้านเดียว เป็นแบรนด์ปีแอร์กาแดงแบรนด์ชื่อดังจากฝรั่งเศส